โอเคครับผมก็สวัสดีชาว Free Fire ชาวฟีฟ่าชาวคอนท่าชาวพีบีชาวไบแบงค์ชาวเลซิตี้กันด้วยนะครับที่วันนี้ผมไม่ฟีดฟาสสมาร์ทด็อกปาบยองกุ๊กกุ๊กเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับทุกคนคือวันนี้นะครับทุกคนเป็นวันที่ผมเนี่ยเศร้าอีกวันหนึ่งนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับทุกคนเพราะว่าน้องชายของผมเนี่ยจะไม่ลงมาหาผมแล้วนะครับก็คือหยกโซเยอร์นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังก่อนนะครับคือหยกเนี่ยเพิ่งลงกลับบ้านไปประมาณเดือนที่แล้วนะครับเพราะว่ายายเสียนะครับแล้วหยกเนี่ยทักมาเดี๋ยวผมจะให้ดูเลยนะครับทุกคนคือเนี่ยผมยังไม่ตอบเลยเพราะผมเพิ่งตื่นตัวผมเนี่ยเพิ่งตื่นตอนประมาณ 3:54 นะครับแล้วแบบผมยังไม่ได้ตอบน้องเลยนะเพราะว่าผมเพิ่งตื่นนะครับนี่นะครับก็คือหยกทักมาของเมื่อวานนี้นะครับก็คือตอนบ่าย2นะครับบ่าย2:22เนี่ยพี่ผมอาจจะไม่ได้ไปแล้วนะพี่ขอแม่มานานแล้วแม่ไม่ให้ไปไม่เป็นไรขอบคุณพี่ที่ช่วยดันผมมาตลอดนะพี่เดี๋ยวผมติดตามผลงานพวกพี่ขอโทษนะพี่ที่แม่ไม่ให้ไปพี่หวังดีกับผมมาตลอดแท้ๆอะไรวะเนี่ยให้ก้าวไกลถึง10 ล้านนะพี่ผมก็พิมพ์บอกว่าแล้วทำไมแม่ไม่ให้มาอะไรประมาณนี้แล้วผมพิมพ์ไปด่ามันคำหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือหรือมึงติดกัญชาจนไม่อยากมาผมพิมพ์อย่างนี้ไปแล้วมันก็บอกว่าตรวจเยี่ยวผมได้เลยผมเลิกมาเกือบ2 อาทิตย์แล้วผมงอมไม่มีอารมณ์ดูดหรอกพี่แล้วผมก็ถามว่าแล้วทำไมแม่ไม่ให้มาผมไม่เข้าใจขอตลอดก็คือช่วงเนี้ยหยกเนี่ยยอดวิวเนี่ยเขาตกนะครับลอง search ดูได้นะครับทุกคนนี่ตกแบบงงเลยนี่ตกแบบกระทันหันแบบงงเลยนะครับก็อย่าลืมไปติดตามช่องหยกกันด้วยนะครับแล้วที่ผมเนี่ยด่ามันเรื่องกัญชาเนี่ยทุกคนผมจะให้ทุกคนดูนะครับคลิปแรกอันนี้คลิปไม่ต้องคลิปเอาเริ่มตั้งแต่คลิปนี้ผมจะให้ทุกคนดูตามันครับ
อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์
ดูตาน้องชายของผมครับผมก็เลยต้องด่ามันนะครับแล้วก็เป็นเรื่องจริงแต่ตอนนี้น้องเลิกมานานแล้วนะครับแล้วก็คลิปนี้อีกผมจะให้ดู ในตาวะนี่ครับอีกคลิปหนึ่งก็ดูตาน้องชายผมครับ โอ้โหยกสายเขียว <laughs> โอเคก็ตอบเลยนะครับแล้วผมก็บอกว่าไม่เป็นไรมึงอยู่นู่นกับแม่ก่อนก็ได้แต่ถ้างอมไม่มีคลิปทำก็ค่อยลงมาเพราะว่าช่องหยกเนี่ยดันง่ายผมพิมพ์ไปอย่างนี้นะครับแล้วหยกก็ตอบมาว่าขอบคุณมากครับพี่ขอโทษที่ผมถ่วงแขนถ่วงขามาตลอดผมก็ไม่ได้อยากจะสนใจอะไรมากนะครับอย่างนี้เพราะว่ามันน่าจะแบบว่าอารมณ์แบบน้อยใจผมก็ไม่ได้แบบไปตอบคำนั้นมันนะผมก็บอกว่าเองจะมาก็มาได้นะหยกเข้าใจไหมใจก็อยากไปอยู่พี่ผมอยากช่วยหนี้แม่แต่ผมคิดมากเพราะว่าวิวผมอะก็ไม่ได้ดีอะไรก็ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้หยกวิวตกมากนะครับพี่ไม่มองผมเป็นภาระอะไรวะพี่ไม่มองผมเป็นภาระมั่งหรอผมก็บอกไม่นะไร้สาระไอหยกผมคิดมากจริงๆสาระเลยไม่ได้ปากตอแหลอะไรประมาณนี้ผมก็บอกว่าไม่ต้องคิดมากจะพยายามครับพี่แล้วผมก็พิมพ์บอกว่ามาหาพี่ได้วันที่23เพราะว่าวันที่23เนี่ยวันเกิดมาลีจัดเขาใหญ่จัดย้อนหลังนะครับแล้วก็มาบ้านพี่ต่อเลยแล้วหยกก็พิมพ์มาบอกว่าพี่มาลีชวนแล้วพี่แต่ผมคิดว่าไม่น่าได้ไปเพราะแม่ยังกลัวโควิดถามว่ากลัวโควิดเนี่ยมันดีนะครับทุกคนเพราะว่า ถ้ามาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะติดโควิดหรือเปล่าก็ save ไว้ก่อนนะครับผมก็บอกว่าเคหยกไว้เจอกันถ้าอยากลงมาหาก็คือลงมาได้เลยเคครับพี่ถ้าผมมีโอกาสจะลงไปแน่นอนครับผมคิดถึงพวกพี่ๆนะฝากขอบคุณพี่นัทและทุกๆคนด้วยที่คอยดูแลผมดีและฝากบอกเปียกดิวหลังด้วยว่าผมไม่ได้ลงไปแล้วผมไม่กล้าทักบอกด้วยตัวเองก็ยังงอมไม่อยากให้พวกมันงอมแบบผมแล้วก็บอกโอเคเคน้องไว้เจอกันใหม่ไม่เป็นไรถ้าโควิดหมดเนี่ยค่อยมาแล้วน้องแล้วหยกมันก็พิมพ์อันเนี้ยจุดสำคัญเลยเว้ยทุกคนก็คือมันไม่ใช่แค่เรื่องโควิดอย่างเดียวคือยายของหยกเนี่ยเพิ่งเสียแล้วหยกเนี่ยอยากอยู่กับแม่ก็คือตอนเนี้ยแม่หยกอยู่คนเดียวนะครับปกติเนี่ยแม่หยกเนี่ยจะอยู่กับยายนะครับแล้วตอนเนี้ยแม่หยกอยู่คนเดียวสมมติถ้าหยกลงมาเนี่ยแม่น้องหยกเนี่ยก็จะอยู่คนเดียวนะครับทุกคนก็ประมาณนี้เลยผมก็เข้าใจจุดนี้ผมเข้าใจมากที่สุดเลยเพราะว่า เนาะใครก็ไม่มีใครหรอกที่อยากจะปล่อยให้แม่อยู่คนเดียวนะครับทุกคนแล้วมันก็บอกขอบคุณพี่มากๆนะครับแต่ดิวผมจะจีบอยู่นะพี่ผมไม่ยอมเปียกมันหลอกอันนี้ผมบั่นไส้มันมาก <laughs> โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะโทรหาทั้งหยกหลังเปียกดิวมาประชุมสายกันนะครับทุกคนเพื่อคุยกันครั้งสุดท้ายนะครับจะได้บอกเลยว่าหยกเนี่ยมันไม่ได้ลงมาแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมเริ่มเลย มาครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะเริ่มโทรจากเปียกเลยนะครับทุกคน ฮัลโหลเปียก
โลพี่
รู้ยังว่าหยกมันไม่ได้มาแล้ว
ไม่รู้นะพี่ ทำไมอะพี่
ก็มันไม่ได้มาแล้วเอางี้เดี๋ยวค่อยบอกทีเดียว พี่ดึงดิวดึงหยกมาทีเดียวเลย ฮัลโหลดิว
หืม
ทำอะไรอยู่
อยู่ในห้อง
เดี๋ยวพี่จะบอกเอางี้พี่จะไม่คนไม่พูดนะพี่จะให้หยกพูดพี่จะให้เจ้าของเรื่องพูดโอเคปะ
ได้
อะไรเรื่องอะไร
เดี๋ยวก็รู้เรื่องอะไรอ่ะน่ามา
ไฮ
แหมไฮโกอินเตอร์เดี๋ยวกูก็ทืบ
อ้าว
ฮัลโหลโบ
อ่ะ
ฮัลโหลหยก
ว่าพี่
มึงไม่ต้องฝากกูบอกนะมึงไปบอกเองเลยเนี่ย
อะไร
ทำไมพี่หยกเป็นไรหยก
ก็ไม่ได้ไปแล้ว
พี่ไม่ถามนะพี่รู้แล้วเนี่ยแต่ว่าพวกเองอ่ะคือหยกกับมันบอกว่าจะให้พี่เนี่ยฝากบอกพวกเองเว้ยแต่ว่าพี่อยากให้หยกมันบอกเองมากกว่าบอกด้วยตัวเอง
หมายถึงอะไร
ขอเหตุผลทำไมไม่มาแค่นั้นแหละ
เนอะไม่หมายถึงไม่มาบ้านพี่คิงแล้วเหรอ
แม่อยู่
ใช่
ทำไมอ่ะ
ก็แม่อยู่คนเดียวอยู่บ้านคนเดียวแล้วก็มีโควิดด้วย
โค
ก็เลยไม่ได้ไป
โควิดหายแล้วครับ
วิดหายแล้ว
ก็โควิด
ใช่โควิดหายแล้ว
ก็แม่ไงแม่ก็อยู่คนเดียวไง
อีก อย่างแม่พี่อยู่กับพี่สาวพี่ด้วย
เดี๋ยวพี่สาวก็กลับไปเรียนแล้วมหาลัยเขาจะเปิดแล้วนี่เขาต้องไปฝึกงานอะไรแล้วเขาจะจบปีสี่เลยแล้วแม่ก็อยู่คนเดียวอีก
ทิ้งกันแล้วนะ
ไอหยกมันจะไม่มาแล้วไอ้เหี้ยเสียใจว่ะเนาะ
เล่นเล่นปะเนี่ย
ไม่ เคยจะทิ้งเราอยากไปอยู่อยากหนีบ้านไปอยู่นี่
เราจะหนีทำไมก็อยู่กับแม่แหละดีแล้วแม่มาอยู่คนเดียวเนี่ยอันนี้กูเห็นด้วยไม่เป็นไรแล้ววันเกิดมาลีมาได้ไหม
ผมก็ไปไม่ได้เลยพี่แม่ผมก็ต้องอยู่คนเดียวเนาะไม่มีใครดูแลแม่อะไรต่างๆเลยแล้วก็มีหมามีอะไรอีกล่ะ
เอ้า ก็มาก็สองคนไงแม่กับพี่ปกติพี่ไปไหนพี่ก็ไปกับสองคนไม่ใช่ไง
กลัวเขาก็แก่แล้วกลัวเขาลำบากอะไรแหละขับรถเขาทางไกลดิ
ไม่ไม่อัน ก็เข้าใจพี่หยกอยู่อะเนาะแม่แกก็อยู่คนเดียวด้วย
ผมใจผมก็อยากไปอยู่อยากไปเจอดิวอยากไปเจอเปียกอยากไปเจอพี่คิงอยากไปเจออะไรต่างๆเลยอะ
ก็ พี่หยกพี่หยกฟังนะพี่หยกก็มาประมาณสัก2-3 วันได้ไหมล่ะ
ไอ้เปียงเนาะมาแค่วันสองวันเนาะเปียงเนาะ
อืม
แล้วค่อยลงไป
ใช่
แม่
ใช่
มาสัก 2-3 วันก่อน
ผมใจผมไม่ได้อยากไปใจผมไม่ได้อยากไป
เอางี้ เดี๋ยวกูให้หลังวิ่งให้ไอ้หลังวิ่งได้ไหม
เดี๋ยวกู วิ่งให้แต่ว่าโอนตังค์มาให้กูด้วยนะเดี๋ยวกูวิ่งให้รอเลย
เอาไอ้หลังไปหาบอกเขาเนาะ มึงอะไรเนี่ยมาคุยเรื่องอะไรเนี่ยมึงเก็บไว้ความลับมั่งดิ
อะไรอ่ะ
อันนี้ซีเรียสอันนี้ซีเรียสมา
นี่อะไร
กูก็ซีเรียสคุยเก็บไว้ความลับมั่งไอ้เหี้ยมึงก็อันนี้ก็ซีเรียสเหมือนกัน
ไหม2 วัน2 วันก็ได้
โอ้แม่
อ๋อ
พัทยาของเยอะนะบอกก่อน
ที่พี่หลัง เวลาขับรถไปแล้วบอกพี่
เอาไอ้หลังไอ้หลังอย่าโปรโมท
ลงให้ใช่ปะ
โอ้ หลังกูซีเรียสกูซีเรียสจริงกูอยากไปแต่ว่ามึงมาพูดอย่างนี้มันก็ตลกเกิน
ก็เดี๋ยวก็มานี่ไงมันมีของอยู่เฮ้ย
เอาไอ้หลังมันไม่ได้คุยเรื่องของไม่กูไม่ได้ขาดของเว้ยแม่กูอยู่คนเดียวแม่กูแก่แล้ว
ไม่อดอีกโลหรอก มึงก็มาดูก่อนไม่ได้
เอางี้เท่าไหร่พัทยาเท่าไหร่
พัทยาขีดละ1,800
เนี่ย
ลู่ดีนักนะ
ไอ้คนอะไรมันเก็บความลับไม่ได้เลยวะ
เย้เดี๋ยวนี้เขาไม่ซื้อเป็นก้อนเดี๋ยวนี้ซื้อเป็นขีด
ไอ้หลัง
โอนตังค์ให้กูดิ2,000เดี๋ยวกูยังไม่รอด้วย
เดี๋ยวหลังเอ้ยเก็บไว้คุยกันทีหลังล่างเดี๋ยวตอนกูได้ไปเดี๋ยวกูค่อยคุยกันเรื่องนี้แต่เอาเรื่องแม่กูก่อนแม่กูอยู่คนเดียว
ไว้กูอยู่
อ่ะแล้วสรุปจะไม่ได้มาแล้วใช่ไหม
แม่กูแก่แล้ว ก็น่าจะไม่ได้ไปแล้วแหละพี่
มันมาได้ครับแต่มันไม่อยากมาเองครับพี่หยกอ่ะ
เรื่องอะไรต่างๆมันไม่เกี่ยวหรอกเปียกมึงดูแม่กูด้วย
พี่เปียกก็ฟังเหตุผลพี่หยกหน่อยฟังเหตุผลพี่หยกบ้าง
เออ
ไอเบียร์ไม่ฟังหรอกเดียว
ไม่ฟังกันเลย
แล้วแต่
เขาไม่เคยฟังใครอยู่แล้วพี่คิง
อะไรต่าง ขับ
ไอเปียกฟันเหล็กว่ะ
ดิ
มาพัทยามีของแค่นั้นแหละพูดเยอะ
เปียกโอ้ยเปียกไอ้
ก็ตามนั้นแหละก็ตามนั้นแหละหยกก็บอกดิวบอกเปียกบอกหลังไว้เนี่ย
เออฝากบอกทุกคนก็อาจจะไม่ได้เจอกันแล้วนานๆอาจจะปีหน้าแหละ
บ้าพูดเล่นพูดเล่น
ยืน ยืนกันคนละจุดเลยรู้สึกกันคนละแบบ
แล้วดิวจะคิดถึงพี่ไหมถ้าไม่ได้เจอพี่อะ
มึงไม่ต้องถามเขากูไม่ได้คิดถึงมึงครับไอ้โง่มึงอย่าหลงตัวเองควาย
ใครจะกินอะไรอะใครกระซิบอะไรตรงหูอะดิวคุยดิวไม่ใช่เหรอมีหมาเห่าไม่รู้อะ
สภาพ
ก็ได้ยินแต่เสียงพี่หยกอะตอนเนี้ย
โอ้
อ๋อ เอามาดิว
เสียงเปียกไม่ได้ยินแล้ว
โคตรเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กลัวแค่อย่างเดียวแหละกลัว
แล้วแต่นะถ้าพูดไม่เห็นใจกันหน่อยพี่ทำนี้ไม่เคยได้ดี
พี่ก็ไม่เคยเห็นใจดิวเหมือนกันนะ
เฮ้ยมาทำอะไรกันเฮ้ยไม่ได้ให้มาทะเลาะกันเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็นดีอย่าพึ่งกันดิ
ก็พี่หยกก็ดูดิ
เอาเป็นว่าอยู่ถ้าสมมติอยู่กับเขาแล้วไม่มีความสุขอยู่กับพี่ดีกว่ามาอุดรไหม
เฮ้ยอยากกับอุดร
พี่อาจจะไปพัทยาไม่ได้แต่มาอุดรได้นะ
แต่พัทยามีของแค่นั้นแหละ
พี่หยกไม่กลับมาแล้วจริงเหรอ
เอาง่าย
อาจจะไม่ไปแล้ว
พัทยาไม่อดอ่ะพัทยาไม่อดเหมือนอุดรนะแค่นั้นแหละ
เอา
อะไรพูดอะไร
อะไรพูดอะไรเนี่ยมันตีตลกตลอดเลยดิวเอาตรงๆนะ
พี่หยกไม่กลับมาแล้วเหรอไม่เอาจริงๆไม่กลับมาจริงแล้วเหรอ
พี่ อาจจะไม่ได้
นี่เราไม่ต้องให้มันกลับมาที่เราลำบากเรียนคีแอค
อาจจะไม่ได้กลับแล้วแหละ แต่พี่กลัวอย่างเดียวถ้าสมมติพี่ไม่ได้กลับไปแล้วดิวจะคิดถึงพี่ดิวจะลืมพี่ไหมอะ
ไม่ลืมหรอกไม่นานๆทีมาไง
เอาง่ายไม่ต้องกลับมาหรอกไม่ต้องกลับมาย้ำไม่ต้องกลับมาไอ้ควาย
เสือกเสือกเสือก เสือกไอ้ควายเขาคุยกันผัวเมียเขาคุยกัน
โอเคพอเฮ้ยเดี๋ยว มันผัวเมียอะไรวะเมื่อกี้เนี่ยผัวเมียคุยกันใครผัวมาใครเมียวะไอ้ฮะไอ้หยกฮะก็ประมาณนี้นะครับก็คือหยกเนี่ยอาจจะไม่ได้ลงมาจริง ๆ แล้วนะครับ ทุกคนก็คือเดี๋ยวปล่อยเขาคุยกันนะครับ3คนเขาก็น่าจะคุยกันเขาเป็นเพื่อนกันเข้าใจไหมคือผมอะตัวผมเองอะมันเป็นมันรุ่นผู้ใหญ่แล้วเข้าใจไหมแต่ว่าพวกเนี้ยคืออายุไล่เลี่ยกันไอ้หยกเกิด46ไอ้เปียกเกิด47ไอ้หลังเกิด47ไอ้ดิวเกิด48คือมันไล่เลี่ยกันไว้เข้าใจไหมคือมันก็เป็นเพื่อนกันได้นะครับพวกนี้คือเขาเป็นเพื่อนกันแบบเขาคุยกันสนุกมากกว่าผมคุยกับเขาเพราะว่าเขารุ่นเดียวกันไงทุกคนบางทีตัวผมเองเขาก็ไม่กล้าบางทีถ้าผมไปอยู่ในแชทอย่างเงี้ยเขาก็ไม่กล้าคุยกันมากนะครับเพราะว่าเขากลัวผมด่านะครับก็ปล่อยเขาคุยกันไปนะครับก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็เศร้าอีกวันหนึ่งนะครับทุกคนก็หวังว่าหยกเนี่ยอาจจะได้ลงมาแบบอาจจะไม่ได้ลงมาอยู่แต่ว่าแบบเดือนหนึ่งลงมาประมาณอาทิตย์หนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะพยายามคุยกับแม่น้องหยกก่อนนะครับถ้ามันได้ก็คือก็จะโชคดีนะครับก็อยากให้หยกมาอยู่กับพวกผมนะครับทำคลิปด้วยกันสนุกสนุกนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด Subscribe พี่ด้วยนะครับไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับ